พวกเราทั้งสองคนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสพวกเราและยังรักพวกเราอยู่นะครับ ยังไงก็เชียร์กันต่อไปแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับผม รักทุกคนว้าวว้าวฟินจุงเบย
แล้วเจอกันครับ
อ่าเดี๋ยวจะมีการถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะครับนั่งอยู่เฉยๆก่อนนะครับโอเคนะครับ อ่าตากล้องตากล้องขึ้นบนเวทีครับตากล้อง ตากล้องเชิญบนเวทีครับ ข้างล่างของไฟสว่างเลยนะครับของไฟสว่างนะครับ ใครไม่ใครไม่อยากให้ให้ให้เออมีหน้าติดในรูปก็เอาป้ายบังไว้นะครับ <laughs> วันนี้สนุกไหมครับ อ่าโหร็อกเลยครับมีใบแบบร็อกมาก เป็นร็อกตุ่นแอนนะฮะ อ่ะตากล้องเชิญครับตากล้องเชิญนะบนเวทีเลยนะครับตากล้องเชิญนะครับ นะครับขึ้นบันไดก็เดินมาเดินมา เดินขึ้นนี้ไหวไหมครับขึ้นตรงนี้ไหวไหมครับ เชิญเลยครับ ไหวนะ อ่ามามาผม อ่าเดี๋ยวหันหน้าด้านนี้นะครับด้านล่างขอไฟสว่างนะครับทางร้านครับทางร้านขอไฟให้ด้านล่างสว่างสว่างเลยนะครับ สว่างสุดเลยนะครับอ่าฮะ เก็บภาพได้หมดไหมครับ อ่าด้านล่างของไฟสว่างเลยนะครับ อ่าฮะ พื้นด้านหน้ามีใครอยากนั่งเชิญเลยนะครับพื้นด้านหน้านะครับนั่งได้นะครับพื้นด้านหน้าแล้วก็ช่องทางเดินช่องกลางนะครับ อ่าด้านหลังนะครับแขกผู้มีเกียรติก็โพสท่าไปเรื่อยๆนะครับตากล้องเราจะถ่ายอยู่นะครับ โพสท่าได้เรื่อยๆนะครับโอเคโอเค เอาเอาบอกรักกันหน่อยบอกรักบอกรักหน่อยบอกรักบอกรักหน่อยนะครับเหมือนใครเอ่ยบอกรักเงินล้านเนี่ยไหมครับ <laughs> โอเคโอเคนะครับอ่าด้านหลังนะครับหนึ่งสองแล้วก็เฮพร้อมกันนะครับหนึ่งสองสามเฮ เอาท่าอะไรครับท่าอะไรดี ฮะ อันนี้ชาวร็อกนะหันหันมือว่าอ่าหลังมือไว้ด้านหน้านะครับหลังมือไว้ด้านหน้านะครับเป็นชาวร็อกนะครับ เอาไม่มีนิ้ว อย่างนี้นะครับอ้าวชาวร็อก แล้วหันอีกด้านเป็นคาราบาวเลยนะเอาคาราบาวอย่างนี้ใช่ไหมโอเคโอเคโอเค นะครับ ด้านหลังโพสท่าไว้นะครับโพสท่าสวยๆหล่อๆกันไว้นะครับ เดี๋ยวภาพนี้จะไปปรากฏนะครับหน้าหนึ่งไทยรัฐพรุ่งนี้นะครับ แฟนคลับแห่แหนกันมาดูซันนี่และไบรท์ เอ เอฟ เก้า กันอุ่นหนาฝาคั่ง ว่าไงครับต้องการอะไรครับบอกบอกต้องการอะไรครับ ตรงกลางมองไม่เห็นคือเพราะอะไรครับ อ๋ออ่ะ อ่าตรงนี้นั่งต่ำลงมาอีกนะครับ โอเค อ่าอย่างนี้เลยโอเค นะครับ อ่ะขอชาวร็อกหน่อยครับชาวร็อกชาวร็อก เฮ้ย ตอนนี้ด้านบนนะครับสองนี่กำลังจะได้เสียกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เอ่อขาเริ่มพลาดกันแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ไบค์หน้าแดงแล้วนะครับตอนนี้ โอเคนะครับล็อตสุดท้ายล็อตสุดท้ายแล้วนะครับขอเฮอีกทีนึงครับเฮนะครับหนึ่งสองสามเฮ โอเคนะครับก่อนที่สองคนนี้จะได้เสียกันนะครับเราพอกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับขอบคุณทุกท่านเลยโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
Nothing yet.